อีกไกล มันอีกไกล อีกศอกหนึ่งพุ้นน่ะ เข้าไปอีก พอ สำบายแฮง เข้าได้ทุกทิศทุกทางนะครับเด้อ เข้าได้ทุกเหลี่ยมนะครับ ไปอีก ไปอีก บ่ถืกดอก ไปอีก ไปอีก เทกันนะครับ ไป แล้วก็ยกมาเทนะครับ เบี่ยงคอออกมาเลยนะครับ ตัวนี้ สบายแฮงนะครับ อีก อีก อีกหลายๆ เลย ว้า มันก็สำบายนะครับเด้อ สำบายแฮง อยู่บ้านอีหยังบุญน่ะ บ้านหยังก่อนนี่ บ้านนี่ บ้านโนนเกษตรนะครับ พุ้น เพิ่นกำลังแก่ผ้าไปฟันมันรอเฮาแล้วนะครับ ชั่วโมงกว่าก็แล้วนะครับ คันนี้ 50 แรงนะครับ เดี๋ยวสิได้เบิ่งเขาเจ้ายกมันละมื้อนี้ พุ้น คือบ่ขับออกมาตัวเชิญ นี่ละ เอาคันนี้ละไปแก่ เพิ่นสิเอาสาลีไปใส่นำ บ้านโนนเกษตรนะครับ อำเภอบรบือ หมู่บ้านก็ติดอยู่ร้อยเอ็ด บ่ได้เซาจักเทื่อพี่น้อง คันเดียวก็ไปครับ สองคันก็ไป 10 คันก็ไป ถ้า 10 คันน่ะสองรอบ แต่ว่าเที่ยวหนึ่งห้าคันเฮาก็ไปนะครับ คันหนึ่งเฮาก็มานะครับ บ่แม่นว่าเฮาสิไปไกลปานใด คันเดียวเฮาก็ไปนะครับ ถ้าลูกค้าเฮา หรือว่าเอฟซีเฮาต้องการด่วนๆ นะครับ เฮาไปให้เบิดนะครับ ทั่วประเทศ บ่ว่าจะ เฮาบ่เลือกว่าจะคันนะครับ ช่วงงานหลายเฮาก็ไปหลาย ช่วงงานน้อย หรือว่าช่วงงานนี่ก็ถืกมื้อละคันอยู่ครับ 30 คันต่อเดือนนะครับ ช่วงนี้ นี่ บางครั้งก็สองคัน บางครั้งก็สามคันนะครับ แล้วแต่พี่น้องเฮาอยู่เส้นใดฝั่งใดนะครับ เฮาสิบ่รอนะครับ เพราะว่าลูกค้า หรือว่าเอฟซีเฮา เฮารอนะครับ คือเพิ่นอยากได้ใช้งานโดยทันใจเลยครับ อันนี้เพิ่นก็สั่งมาโดนนะครับเด้อ ตัวนี้ บ้านโนนเกษตร แล้วก็สิเฮ็ดตักให้ปราจีนนะครับ คันหนึ่งแล้วก็ทางปราจีนสองกระบอกนะครับ อันนี้เพิ่น เดี๋ยวซักเอาสีน้ำเงินนะครับ ไฟฮอดบ่ล่ะสุเจน 50 แรง เสร็จแล้วก็สิไปยกเลยเด้อครับนี่ แก่พร้อมยกพร้อม นี่ครับ ใส่อันนี้ติเห็นบ่ นี่ครับ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดแนวค้ำไว้นะครับเด้อ นี่มีแนวค้ำ แล้วเราก็ยกไปใส่รถเลย จอดไว้กลางไฮ่เลยนี่ จอดไว้กลางไฮ่ มาฮอดแต่เช้านะครับ ประมาณ2 โมงนี่แหละจักหน้อยหนึ่ง นี่แหละบ้านโนนเกษตรนะครับอำเภอบรบือนะครับ ตำบลวังชัย นะครับ จังหวัดมหาสารคามเฮานะครับ เดี๋ยวแล้วก็สิไปส่งตักนะครับ ส่งตักกับไป สองกระบอกของจอห์นเดียร์นะครับเด้ออยู่ปราจีนนะครับ
ติดตั้งมาประมาณชั่วโมงกว่าก็เสร็จนะครับเด้อตอนนี้ก็ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมีนะครับได้เป็นรองพร้อมนะครับได้เพิ่นเอาผ้าไปแล้วมื้อเช้า40ผืนนะครับ เฮาสิได้ไปลองให้พี่น้องเฮาเบิ่งพร้อมนะครับ อันนี้กำลังอันนี้เอาคอเขาแล้วเด้อครับเด้อนี่ตัวนี้ เอาคอเขาแล้วนะครับ กำลังนี่แหละยึดน็อตขาค้ำแล้วก็แล้วเพราะมันเดมันชีน้องมันว่ามันทางมันแคบแล้วก็ ไปทางดำนะครับ ตัวนี้ครับ L5018 นะครับผมแยกระบบ แล้วก็ เฮ็ดสีน้ำเงินพร้อมนะครับกระบอกสีน้ำเงิน นะครับคันนี้เป็นบอกกระบอกสีเหลืองนะครับเป็นกระบอกสีน้ำเงิน ตัวนี้ซุบเขาแล้วนะครับเด้อยกได้หนักๆเลยครับเท้าซุบแบบนี้ สูงนะครับสูง แต่ซ้ำนี่ก็เลยแล้วล่ะครับ ซุบเขาสุดนะครับตอนนี้ ซุบเขาฮอดตัวงอพอดีแหละครับ กำลังลองระบบน้ำมันอยู่นะครับเด้อ ตัวนี้ ถอดได้นะครับนี่เพราะว่าพวกเขาใส่ยึด ไอ้น็อตยึดเอานะครับ เนี่ยขาค้ำก็ติดสติ๊กเกอร์นะครับสวยงามกระบอกฟอร์ดใหญ่ๆ นี่แหละพี่น้องเขาเบิ่งหูจกกระจกก็คือเก่า ตัวนี้ก็อยู่ใกล้มือดีนะครับ ตัวนี้อยู่ใกล้ๆมือเขานะครับ ตัวดึงก็อยู่ใกล้มือตัวนี้ก็คือเขาเฮ็ดงานง่ายๆนะครับ กำลังลองระบบอยู่ เพราะว่าเขาจะไปยกมันพร้อมนะครับมัน นะครับ ลองระบบน้ำมันอยู่นะครับ นะครับเป็น L5018 นะครับติดตั้งอยู่บรบือนะครับผม ตัวนี้นะครับ ผู้ใดอยากเบิ่งตัวอย่าง ก็มาเบิ่งได้นะครับเพราะว่าอยู่ บ้านตรงข้ามกันเนี่ยเพิ่นมาติดนำเฮามาแล้วประมาณปีกว่าแล้วครับ ยุคแรกๆนะครับเพิ่นติดนำเฮาแล้วคันนี้คือบ้านตรงข้ามกันกับบ้านลูกค้าเก่าเฮานะครับ เพิ่นก็ให้เฮามาติดอีกนะครับเพิ่นว่าใช้งานดีนะครับเด้อใช้งานดีคล่องตัวรวดเร็วทันใจนะครับผม นี่แหละครับ ที่สำคัญมันนะครับแข็งแรงนะครับผมบ่เทอะทะนะครับเพราะเขาได้จัดระเบียบให้มัน ลงโตกับรถทุกรุ่นเลยนะครับการจัดระเบียบรูปทรงเขาสิบ่ให้มันใหญ่เทอะทะนะครับเขาสิให้มันคือให้มัน balance กับตัวรถ นะครับบ่ให้มันแบบว่าเลยหน้ารถจนเกินไปหรือว่าใช้งานเทอะทะนะครับคือทุกอย่างมันต้องลงตัวเบิดกับตัวรถ ที่สำคัญเขาก็ยึดความแข็งแรงนะครับ พร้อมนะครับสวยงามพร้อมคือทุกอย่างมันต้องครบเซตเบิดนะครับ บ่อนว่าแข็งแรงก็ซื่อได้พวกผมเฮ็ด ต้องงามมานำพร้อมนะครับแข็งแรงพร้อมลงตัวพร้อมนะครับให้มันครบเซตกันเลยนะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องเขาไปนะครับยกใส่ลอตเตอรี่คันนั้นแหละครับในข้างหลังกัน โอเคพี่น้องเดี๋ยวเขาไปพ้อกันอยู่แปลงมันสำปะหลังเลยครับตอนนี้เขากะนี่แหละครับกำลัง เก็บงานพร้อมที่ออกเดินทางไป ทดลองนะครับเด้อจัก 10-20 นาทีแล้วเราก็สิเดินทางกลับ โคราชแล้วก็สิมุ่งหน้าไปรอบหน้าก็คือไปติดตักกับ ติดไอ้สองกระบอกค้านยกมันนะครับอยู่อำปราจีนบุรีนะครับผมจอห์นเดียร์ครับ60แรงนะครับ60แรงที่เป็นตัก พร้อมคอยกมันพร้อมคือเพิ่นสั่งสองอย่างนะครับอยู่ปราจีนคอยกมันพร้อมปากตักพร้อมในรถคันเดียวกันนะครับคือได้สองอย่างนะครับ แล้วก็ อีกคันหนึ่งเป็นจอห์นเดียร์นะครับผมสองกระบอกนะครับ จอห์นเดียร์เดี๋ยวพี่น้องค่อยติดตามเบิ่งรอบผมไปปราจีนนะครับเข้ามาบ่ได้นะครับรถเขาก็ต้อง ขึ้นสลีมาจังซี่เลยครับมาเพื่อทดลองให้พี่น้องเขาเห็นนะครับ นี่ครับเบิ่งเอารถตนาดและโตนคือหยังครับเบิ่ง นั่งกินข้าวจังซี่เลยนะครับเบิ่งสภาพ นะครับเบิ่งเอาเด้อลูกค้าท่านใดเบิ่ง <laughs> นี่แหละ แล้วก็เพิ่นกำลังกู้มันให้นาอยู่ครับเด้อนี่อยู่บรบือนะครับ เนี่ยเฮ็ดเสร็จเขาก็มาทดลองน้ำพร้อมนะครับ นี่ผู้ใดเป็น FC ลุงชินกับผมเด้อลุงชินอยู่ข้างหน้าพุ่น มันเข้ามาไกลครับรถเฮากับพูนจอดอยู่ไกลพุ่นนะครับถนนนาเชือกบรบือนะครับเด้อ เส้นนี้แหละนาเชือกบรบือแถวโน้นสำราญ โน้นอย่างอีกบุหลายโน้นอยู่ครับแถวนี้ นั่นแหละโน้นเกษตรโน้นหลายโน้นนะครับแถวนี้ โน้นโพนบ่แม่นดอก โพนโน้นซั่นดอกโอ้ ทางก็แคบแคบพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เนี่ย นั่นล่ะเดี๋ยวค่อยจะไปยกให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับนี่ นี่แหละพุ่นละอยู่ไกลๆพุ่นกำลังทวนๆอยู่พุ่น มันน้อยนะครับมันน้อยช่วงนี้มันน้อยนะครับโดยส่วนมากมันให้นาเพิ่นได้กู้มันออกเฮ็ดนานะครับเด้อ อยู่นี่ก็ได้ นะครับลำบากปานใดเฮาก็มา ที่เพื่อที่ให้พี่น้องทดสอบให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ แล้วก็ต้องย่างกลับอีกเป็นโลนะครับเด้อนี่บ่แม่นว่าสิได้ขี่รถเด้อนี่ เพราะรถไถเพิ่นก็สิแก่มันนะครับเฮาก็ต้องย่างกลับเอานะครับ เป็นโลแหละครับนี่ย่างกลับ นะครับเดี๋ยวค่อยไปติดตามเบิ่งนะครับ คือตลาดได้ต้นนะกูเนาะมันให้นาแล้วมื้อนี้ลุยสวนเลยนะครับ นี่ จักเดือนแล้วบ่นี่ มันให้นานะครับ ได้จักบาทอันหน้าอยู่นี่
3 บาท
3 บาท
ขึ้นป้าย3 บาท 10 30เหรอครับ
ปาด บ่เกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์
เขาวัดเปอร์เซ็นต์นี่กันล่ะ
ได้เท่าไหร่นี่ก็ว่านี่
นี่มันได้อยู่แป้ง
เสียนก็บอกว่า 20% มันดิ
โอ้หักเบิ่งดูเอาลิ้นแตะๆเบิ่งดู <laughs> นี่ครับ
เพราะว่าหมูเขากู้ให้นะอยู่น้ำบ้านเขาก็ได้3 บาทกว่าอยู่มั้ยเนาะ
โอ้แสดงว่ามันบ่ต่างกันดอกปาด ห่วย โลละ3 บาทพุ่นนะครับนี่ เอาก็พอได้ซื้อข้าวกินก็อยู่ เฮ็ดให้นาก็ได้
มันหาเดือนนึงเนาะ
ครับอันนี้เพิ่นก็ฟันหัวเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางเพิ่น นะครับคนบรบือ นี่ละ เดี๋ยวสิถอด นี่ครับ ให้เต็มผาจั่งซี้เลยนะครับ นี่เพิ่นเอามาฟันตั้งมื้อเช้าแล้วนะครับเด้อ นี่ นี่ครับ สาวๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> นี่แหละ นี่เฮาปูผ้าจั่งซี้นะครับ เฮาก็ปูผ้ามันก็ใหญ่เติบนะพี่น้อง แล้วเฮาก็ฟันใส่ ฟันใส่เลยนะครับ ฟันใส่แล้วมันก็บ่ต้องแบกยากนะครับ เฮายกขึ้น ยกขึ้นเลยนะครับ ผู้กู้ก็กู้ไป ถ้าผู้ใดบ่กู้ก็เอารถไถไถพร้อมนะครับ ผู้ฟันใส่ผ้าก็ฟันไปนะครับ พอได้สมหวนสมควรเฮาก็ยกใส่เทรลเลอร์เลยนะครับ นี่แหละครับ กองมันก็ได้หลายเติบแล้วนะครับ สิบ่เกือบเต็มรถแล้วบ่พี่น้อง เพีย มันไฮ่นา 3 บาทกว่าอยู่นะครับ แถวบรบือสารคามเฮานี่ <coughs> นะครับ เฮาก็มาทดลองของเรานะครับ บุกให้เกษตรกรเลยนะครับผม นี่แหละ อาชีพประจำนี่ก็คือกู้มันคือกันนะพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่กู้ได้ กู้คือกันนะครับ เพราะว่าแต่ว่าทางพุ้นมันไฮ่นาก็มีอยู่ แต่ว่าของพวกเฮา พวกผมมันเป็นมันเดือน 12 นะครับ เฮาก็ต้องไปกู้เดือนตุลานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็บ่ได้กู้นะครับ มีแต่สิเฮ็ดนานะครับ พี่น้องคอยแต่เบิ่งพุ้นละ ตอนผมกู้มันอีกเดือนตุลาพุ้นนะครับเด้อ ผมสิถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆ กู้มันแต่ของนะครับ อันนี้ก็หากู้เบิ่งอันของนี่นะครับ เอฟซี เด้อ เกษตรกรเฮาก่อน นี่ ที่ลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยมันสำบายนะครับ เบิ่งผ้ามันแม่นผืนน้อยเด้พี่น้อง เบิ่ง ต้องใส่มันเต็มผ้าเปี้ยเลยนะครับ เครื่องยกมันเฮาก็เดี๋ยวกำลังสำรวจทางอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งถอนมื้อแรกนะ หาป่องออกป่องใดบุ นี่ มันไฮ่นานะครับเด้อ พู้นทางพู้นก็กู้นะครับ นี่แหละ พาพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ พู้นเด้อ เอา เร็วๆ โก้ ถอนมันซอยเพิ่นแหน่นะครับผม ทดลอง อันนี้บ่มีตัวถ่วงนะครับเด้อ เพราะว่ามันเป็นสลี เพิ่นบ่ได้มีผานนะครับ ตัวนี้นะครับ กำลังเกาะ บ่มีตัวถ่วงหลังนะครับ <coughs> อันนี้คือปลดสลีออกแล้วนะครับ ทางพุ้นก็เป็นสลีนะครับเด้อ เขาได้ทุกทิศทุกทางนะครับเด้อ เขาได้ทุกเหลี่ยมนะครับ ไปอีก ไปอีก บ่ถืกดอก ไปอีก ไปอีก เด้ ไป สลิดผ้าเลย โอ้ย บ่เซียนเลยว่ะ เออ น่ะ เอ้า บ่มีผู้ใดบอกเนาะ บ่มีผู้ใดเฮ็ดเป็นดอก บ่หรือ ถ้าช่างบ่บอกมันสิเฮ็ดเป็น เห็นบ่ เทแล้วก็สลิดผ้า เขาก็มาย่างเอา สบายบ่ <laughs> มาแล้วครับ สองผืน สองผืน อีกไกล มันอีกไกล อีกศอกหนึ่งพุ้นน่ะ เข้าไปอีก พอ สำบายแฮงนะครับ แล้วก็ถอยไปเอานะครับ สลีมันเข้าได้ทุกทิศทุกทางนะครับเด้อ สลี เฮาถอดไว้จังซี่นะครับ นี่วิธีการเพิ่นถอด อันบางหันยกสองผืนบ่มีหาง บ่มีหางไถเด้อครับเด้อ นะครับ ก็เกาะสอง เอาสองผืนเลย นะครับ วิธีเกาะนะครับ เกาะหูกลางนะครับ เพราะเฮาเฮ็ดหูให้ มันจะได้เกาะกันง่ายๆ นะครับ ตบขึ้นให้เพิ่นแน่นะโก้เอ้ย อันไหนที่ตก พี่น้องต้องจัดดีๆ นะครับ นั่นแหละ เอาสองก็พอ เดี๋ยวมันดำ นะครับ พี่น้องสนใจนะครับ โทรสอบถามได้นะครับเด้อ 0981523040 นะครับ หรือว่าอีกเบอร์นะครับ 0613783268 นะครับผม นี่แหละ อันนี้เฮาสามารถยืดออกมาหน้าได้อีกเด้อครับเด้อ แต่ว่าเอาให้มันพอดีแหละครับ บ่ต้องออกมาหลายนะครับ ตัวนี้ ลากมาเลยนะครับ นี่แหละ ใส่หูกลางนะครับ แล้วก็หูหน้าก็ใส่นำกันนะครับ แล้วก็ยกมาเทนะครับ เบี่ยงคอออกมาเลยนะครับ ตัวนี้ สบายแฮงนะครับ อีก อีก อีกหลายๆ เลย ว้า มันก็สำบายนะครับเด้อ สำบายแฮง ขึ้นได้ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้เฮาก็ขึ้นได้ เอาสองกองนี่ก่อนก็ได้ จะได้กลับบ้านแล้ว มันค่ำแล้ว <laughs> ให้เพิ่นยกเอาเอง อีกสองพอ นะครับ ยกอีกสองกองก็จะได้ย่างไปอีกเป็นโลนะครับ กว่าสิฮอด เนี่ยเฮาวางลงแล้วเฮาก็ใส่ๆไปนะครับ ถ้ากอสองผืน เอากองมันซ้นกันนะครับเด้อ แล้วก็ยกขึ้นเลยนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ง่ายๆนะครับ เข้าเหลี่ยมใดก็ได้นะครับเด้อ ตัวนี้ <coughs> เข้าเหลี่ยมใดก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้ดีถอดใบดันออกนะครับเด้อ ระหว่างที่เฮายกมัน มันสิดีนะครับ เพราะว่าเห็นบ่ ปกติเฮาสิหักได้หลายนะครับ แต่มันมาติดใบดันก่อน เห็นบ่ เฮาถอดใบดันออกสิดีนะครับ ลงเลย เนี่ย มันติดใบดัน เห็นบ่พี่น้อง ถ้าออกใบดันมันสิบ่ขวางใบดันนะครับ ถ้าเฮาแต่งทางคือแต่งทางให้มันแล้วก่อน หรือเอาคานแต่งก็ได้นะครับ แล้วก็ถอดใบดันทิ้งไว้ เวลาเฮายกมันค่อยเข้าเหลี่ยมได้ดีนะครับ เข้าเหลี่ยมนั่นเหลี่ยมนี่มันสิสะดวกกว่ากันนะครับ ว่าหั่น ถ้าเฮาถอดใบดัน
เอาเด้อครับ <laughs>
เป็นโลนะครับเด้อ พอดีมีรถเมล์มานะครับเด้อ รถเมล์สายยาวมานะครับ กะสิขอไปนำเพิ่นล่ะครับเด้อ นี่รถเมล์สายยาว นี่โบกโบก ลุงชินโบกหน่อย นี่ครับ รถเมล์สายยาวมานะครับ ขอเพิ่นไปนำ ลุงชิน เบิกใหญ่แล้วเนี่ย ไปนำแน่วางสิ <laughs> มาติดแนวยกมันครับ ไปขึ้นไปลุงชินเร็วเร็ว ไปตัวยืน โอ้ยังจวดแล้วไง ผู้ใด ผู้ใด เพิ่นยกอยู่ผู้ใด ไป สายยาว ไปแล้วครับ ไป ไปนะครับ สายยาว สายยาว นั่นนะครับ โชคดี โชคดีนะครับ พู้น ผู้เพิ่นก็ยกทวนๆอยู่พุ่นแหละนะครับเด้อ นะครับ ไป ขากลับรถขึ้นรถไถนาสิแล้ว นี่ครับ ขากลับก็โชคดีนะครับเด้อ มีไอ้เบนซ์มารับพอดีแหละ สายยาว หัวลากเด้ หัวลาก 18 ล้อ <laughs> มันไฮ่นาหลายๆครับ เบิ่งเอารถ เต็มเลย เอา มันหันมันไฮ่ตอนเพิ่นเสียหญ้าตอน มันเป็นมันไฮ่ ไฮ่นั่นนะ เพิ่นจงไฮ่เดือนตุลาพุ่นน่ะ เพิ่นยังกู้ นั่นน่ะ ซุมหนึ่งกู้ ซุมหนึ่งเสียหญ้านะครับ อันนั้นมันเป็นมันไฮ่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นจงไว้ได้นะครับ ครับ ไฮ่นากับบ้านเขาต่อแหละพ่อใหญ่ซินี่ ครับ บ่ออกก็บ่ได้ บ่ได้เงินเขาแหล้ว <laughs> เฮ็ดเป็นปุ๋ยแต่แล้วนะครับ ทางหน้าก็สิเป็นถนนดำนะครับ ไปไอ้บรบือซ้ายมือ ขวามือสิไปไอ้อิหยังก็เหรอ นาเชือกบ่ พุ้นละ ไปทางพุ้นละครับ นาเชือก ไอ้กุดลัง หนองสอง ออกหนองสองห้องก็ได้ ออกเมืองพลก็ได้นะครับเด้อ ได้หลายทาง
โคราชครับ โคราชครับ
มาแต่โคราชไง อำเภอคง ครับผม บ่ไกลกันดอก ติดตั้งอยู่หน้าบ้านเพิ่นแหละ โอ้ย เกือบพุ้นแล้ว <laughs> แล้วแต่ระบบ แล้วแต่ระบบ แล้วครับ แล้วแต่ทุนของลูกค้า แล้วแต่ทุนของ FC ครับ อันละพี่น้องเด้อ ไปจวด มื้ออื่นเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ปราจีนต่อเลยครับ ผ่านโทรสั่งเนี่ยนะครับ